โอ้ข้าสถานหัวใจแหลกลานเมื่อเธอจะหนี โอ้สุดชีวิตพระอภัยมณีพี่คือดวงใจ แม้ร่างกายของข้าเป็นยักษ์ แต่ใจพักรักไม่เสื่อมคลายต่อให้อดตายไม่คิดทำร้ายกายพี่บอบช้ำ กลับมาเถิดนาแก้วตาของข้าโอ้ดวงมณี ผีเสื้อยักษ์สียอมพลีทั้งกาย
เอ้า เอ้าข่อยลืมโทรศัพท์จังหันมันคือมีเสียงวะ ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับผม ว้าวเถอะแม่ ฮัลโหลครับ ฮัลโหล ว้าวเถอะแม่ ฮัลโหล
โลโล
ครับ ก็
อ๋อ
ไป
ฮัลโหลสวัสดีครับ
ว่าไงว่าไง
อ๋ออยู่ไสล่ะอยู่ไสล่ะไปไสล่ะนะ
นอนอยู่บ้านนี่แหละ
โอ้เป็นยังไงบ้าง
แต่ก็สบายดีอยู่ก็อยู่ห้องใกล้ๆกันโทรมาทำไมอ่ะ
อ๋อ กินข้าวหรือยังกินข้าวหรือยังตอนนี้เนี่ยกินข้าวหรือยัง
ยังไม่กิน
อ๋อลืมเอาโทรศัพท์ไปเลยวันนี้
ใช่นี่อันนี้โทรศัพท์เปล่าเนี่ย
อ๋อ อ๋อ
ฮ่า
แล้วจะไปกินข้าวหรือเปล่าเนี่ย
เนอะเธอชวนเราไปกินข้าวอ่ะ
ไม่ไม่ถามถามถาม
ก็อยากไปกินข้าวอยู่นะแต่ว่ารถไม่มีไปเลย
อ๋อเดี๋ยวให้ออฟสเตฟัสแวนเวฟไปรับนะ
ช่วงนี้หน้าละหน้าหน้าหนาวไหม มันหนาวไหม
อ๋อ หน้าหนาว
นะถ้าได้นั่งถ้าได้นั่งรถเก๋งไปก็คงจะดีอยู่
อ๋อ อ่าอ่าอ่า เดี๋ยวเดี๋ยวอีกประมาณสิบนาทีเดี๋ยวออกไปนะแค่นี้ละ
ครับ จริงๆแล้วที่โทรมาคิดถึงเราก็ไม่บอกตรงๆเนาะ
ตุ๊ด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 ไม่มีสัญญาณตอบรับจากหมายเลขที่ท่านเรียก
โทษศัพท์โทษศัพท์ห่างวะ
ครั้งอาจจะเจ็บบางที แต่ก็ยิ้มได้เวลา อาจจะต้องคิดว่าก็ไม่เสียใจ
ผมคิดไปแล้วสุดท้ายผมต้องได้ใส่ เพราะเป็นยังดอกค่ะ ใส่เด็กเก่าแหละ เป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว เมื่อเธอไม่เคยเป็นอะไรกับฉันเลย ผมก็ร้องเป็นอยู่นะ ต้องสตองสติงอ่ะผมก็ได้อยู่นะ เฮ้ย
ช่อดอกไม้แสดงการให้กำลังใจ
ครับ
ก็อยากเป็นกำลังใจให้คุณในวันที่เหนื่อยที่ล้าที่ท้อ ขอเป็นกำลังใจเล็กๆไม่ใช่แค่ปายคนเดียวพี่ๆทุกคน ส่งกำลังใจมาให้คุณ ด้วยช่อดอกไม้ช่อนี้ครับ
ขอบคุณครับ โอ้รู้สึกว่าเป็นนางเอกไปเลยวะ รู้สึกว่าเป็นนางเอกไหมโอเค
โอ
ขอ้บคุณนะ
น่ารักจังเลย
ขอบคุณที่มอบให้กับเรานะ
อืม วันนี้เธอสวยจังเลยอ่ะ
เฮ้ย คนเยอะอย่างนี้อย่าไปว่าฉันสวยให้ฉันหล่อหน่อย
อ๋อเธอหล่อจังเลยมีมงกุฎด้วย
เอางี้แล้วกัน อ่ะฝากถือไว้ก่อน
ยังอีก อ๋อ
พูดไม่ค่อยเก่งแต่รักหมดใจ เธอรู้ว่าชอบอะไร โอ้ย สุดยอดมากลองมาดังๆ
พูดไม่ค่อยเก่ง
ขอบคุณที่ร้องช่วยกันนะครับผมขอบคุณที่ให้ช่อกุหลาบสีแดง
เนี่ย
คุณเห็นผมอ่อนแอใช่ไหม
สีแดงแรงฤทธิ์ไง
เออก็สีแดงแหละมันมันเป็นการให้กำลังใจกันและกันผมก็มีมาให้คุณเหมือนกันเป็นสีชมพู ซึ่งมันเหมาะกับหน้าตาผมมากเลย
ทุกๆช่วงเวลา เราอยู่ด้วยกันตลอด ผมก็รักและเป็นห่วงคุณเสมอ
ใจ มันขอ เพราะใจ เรียกร้องเกิดมาเพื่อเป็น
ถ้าวันหนึ่งคุณไม่มีผมมายืนบนเวทีด้วยคุณ คุณจะเป็นยังไง อ่ะอันนี้ผมถามจากใจ ถ้าสมมุติวันหนึ่ง คุณไม่มีผมมายืนอยู่บนเวทีกับคุณ ผมหายตัวไปเลย แล้วขอให้แล้วให้คุณออกงานคนเดียวร้องคนเดียว คุณจะว่ายังไง
ถ้า ถ้าวันนั้นมันเกิดขึ้นจริงๆผมคิดว่า ผมอาจจะไม่ได้ยืนอยู่บนเวที เพราะว่า จุดเริ่มต้นของผม คือมันยืนอยู่บนเวทีคู่กับคุณ ทุกสิ่งทุกอย่างประสบการณ์ทุกๆอย่างคุณค่อยๆสอนค่อยๆให้ผมเรียนรู้ขึ้นมา ผมไม่เคยชอบการร้องเพลงเลย ผมไม่เคย ไม่เคยรักมัน จนวันหนึ่งผมได้มาตกหลุมรักในการร้องเพลง
ก็แสดงว่า ไม่ให้ไปที่ไหนใช่ไหม <laughs> ถ้าคุณพูดแบบนี้ ผมก็อยากจะร้องเพลงกับคุณอยู่บนเวทีนี่แหละ ต่อไป
ถ้าหากว่าเปลี่ยนให้ฉันเป็นเขาคนที่ยืนข้างเธอจะทำให้เธอได้เจอกับรักที่ไม่มีวันเสียใจสลับให้คนที่คอยทำร้ายให้กลายเป็นคนไม่มีใครให้ฉันกลายเป็นคนเดียวที่รักเธอ ทั้งใจ
Three two one go เจอปุ้มอย่างกับบาซูก้าอยู่เป็นดังเอ็กกว่าแม่พอลล่าคืนนี้ซัดไวอาก้าเราเป็นลูกเสือไปให้พอลล่า